แปลไทยโดยเพจ เคล็ดวิชาฮาเร็ม ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ แก พวกแกคิดจะทำอะไร สำนักที่ตระกูลโบราณของแกกำลังควบคุมอยู่ชื่ออะไรนะ พวกเราอยากเข้าไปเรียนนะ จัดการให้หน่อยสิ เอ๊ะ ฮะ โรงเรียนเฟยหยุนน่ะเหรอ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม ที่นั่นน่ะ แค่สถานศึกษาขั้นพื้นฐานเองนะ จะสอนอะไรแกได้ อย่าทำให้มากสิ จะทำหรือจะตาย สาม สอง หนึ่ง อ่า ตืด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  นักเรียนใหม่เพิ่งจะรับเข้ามาตอนนี้เนี่ยนะ ค่ะค่ะเข้าใจแล้ว อย่าเร่งสิใกล้แล้วนะ วิทยาลัยเฟยหยุน ถึงจะเลิกเลยช่วงรับนักเรียนไปแล้ว แต่พวกคุณเป็นเพื่อนของนายน้อยสามงั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ขอบคุณ มาแล้วตัวเต็งนักเรียนของเรา เซี่ยรุ่ยเยี่ยน สามคนนี้เป็นนักเรียนใหม่ฝากจัดการด้วยนะ หืม เอ๊ะ อะอาจารย์บรรพบุรุษ ฮะ คุณรุ่ยเยี่ยน เอ๊ะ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 อะ ไว้ไว้ใจได้เลยค่ะ ห้องของพวกเธอคือสามห้องนี้ ถ้ามีอะไรก็มาหาฉันได้อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ เชี่ยวชาญจัง เป็นงานเป็นการของคนดูแลหอพักอย่างฉันซะอีก สองเดือนก่อน คนในภาพเปลี่ยนไปกลายเป็นคนอย่างในปัจจุบัน หน้าเหมือนเด็กใหม่อย่างฉันกับแกะ มันหมายความว่าอย่างไง ถ้าอย่างนั้นผู้เฒ่าที่เคยอยู่ในรูปก่อนหน้านี้เป็นใครกันล่ะ นายมาซักผ้าเหมือนกันเหรอ อืม ทำไมเหรอ ไม่ ไม่มีอะไร แค่คิดว่านายเพิ่งจะมาทำไมถึงมีเสื้อผ้าต้องซัก ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องซักหรอก แค่ชุดฝึกที่ส่งมาใหม่เนี่ย เพิ่งส่งมาก็ซักเลยเหรอ เป็นพวกหมกมุ่นกับความสะอาดเหรอ เปล่า แต่เอาแช่ยาไว้ให้ผลดีต่อการหายใจในชีวิตประจำวัน ฟุ่มเฟือยจัง แค่เห็นก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ของธรรมดา อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นยาระดับตี้ขึ้นไป หรือว่าเขาจะ เอ๊ะ บ้าจริง นั่นมันกลิ่นยาเข้มข้นเกินไป เริ่มเมาซะแล้วสิ เออเออเอ๊ะ ฟู ฉันใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม อืม พวกเราแอบออกมาช้อปปิ้ง เป็นลมเหรอ <laughs> หาวิธีเอาเองเถอะ มันแน่นไปหน่อยไหม เออ วุ่นวายจริง บดบังวิสัยทัศน์หมดเลย ฟุบ ห้องนี้เหรอ อืม ภาพนั่นยังอยู่ที่นี่ แค่นี้ก็จบแล้ว ทำไมฉันถึงต้องมีน้องชายไร้ประโยชน์อย่างแกด้วยนะ วางใจเถอะพี่ งานเนี่ยฉันต้องเอาคืน สวนเมืองเทียนไปสถานที่แบบไหนกันนะ สู่การค้นพบครั้งใหม่เหรอ ของพวกตระกูลกู้จะมีอะไรได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็น ไม่ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือโปรงจวนนั่นแหละ โปรงจวนเนี่ยเป็นมิติอิสระคล้ายๆกับกระเป๋าจักรวาลเหมือนโลกใบเล็กๆ ดูเหมือนสกุลกู้จะไม่ทรยศต่อสิ่งที่สืบทอดมาพันปี มีปัญญาปล่อยให้คนเข้าไปได้ด้วยสิ งั้นก็มาไม่เสียเที่ยวเลยสิ เพิ่งมาก็ได้เจอเลย ฉันเกือบจะนึกว่ากูถือเป็นคนของพวกเราแล้วนะเนี่ย กลุ่มละสามคน เหมือนจะกำหนดขึ้นมาเพื่อพวกเราโดยเฉพาะ สุดยอดไม่มีพิรุธสักนิด คงตั้งใจจะจัดการปัญหาเครื่องในแบบไม่ให้ใครรู้ใครเห็น พอถึงตอนนั้นพวกเธอสองคนก็ระวังด้วยละ แล้วก็ช่วงนี้ฉันสั่งของมา ไม่จะเข้าใจเลยว่าทำไมต้องมีรหัสยืนยันอะไรพวกนี้ด้วย เออฮะ เหมือนพวกตาแก่เลย อย่าโดนเขาหลอกเชียว ตอนเล่นเกมนี้อย่างเชี่ยวชาญ ถ้าไม่รีบขยับระดับในนี้ จะบรรจุไว้ไม่ไหวแล้ว แต่ว่านะ ก็มาสิ พี่จูนายน่าจะรู้เรื่องสวนเมืองเทียนแล้วใช่ไหม นายเป็นใคร อ่าล้อกันเล่นอีกแล้ว พวกเราเป็นรูเมทเรียนด้วยกันมาตั้งหลายวันแล้วไง อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่ฉันล้อเล่น พี่หวังมีเรื่องอะไรเหรอ หลีจ้างเถอะไม่สำคัญ พี่จูคงจะร่วมทีมกับพวกนักเรียนกั้วแล้ว แล้วก็นักเรียนหวานเอ๋อใช่ไหม ก็ว่าอย่างนั้นนะ คืออย่างนี้ หนทางแห่งการกลั่นกรองตนนั้น ยาวไกลแล่งและ ผู้หญิงในเส้นทางนี้ไม่ได้มีมากมายนะ ในโรงเรียนเฟยหยุนของเรา ขอเนื้อเนื้อ พี่จู ช่วยไม่รวมกลุ่มกับผู้หญิงสองคนนั้นได้ไหม ให้คนอื่นได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ได้แต่ต้องจมเจอเรียนรู้เกี่ยวกับผู้หญิงบ้าง อืม พี่พี่พี่จูใจเย็นก่อน อ่า ฉันจะกำชับเป็นครั้งสุดท้าย ภายในเจ็ดวันต้องออกมาไม่อย่างนั้นกลไกการป้องกันจะถูกกระตุ้น ถ้าได้ของวิเศษเคล็ดวิชาในนั้นก็สามารถเก็บมาใช้เองได้อย่างอิสระ แย่งชิงกันได้แต่ห้ามให้ถึงชีวิต ในเกณฑ์ที่ลึกที่สุดแม้แต่บรรพบุรุษตระกูลกู้ยังไม่เคยแก้ไขปราการต้องห้ามได้ จงอย่าเสียเวลาที่มีน้อยนิดไปกับจุดนั้น ยันที่ให้ไปก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาบีบคั้นจะช่วยชีวิตพวกเธอได้หนึ่งครั้ง ถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้ ทราบ ทราบค่ะ ทราบ ทราบแล้ว ฟิง เวลามีจำกัดรีบเข้าไป ฟุบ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  นักเรียนเข้าไปครบหรือยัง ตอนนี้ปิดประตูได้แล้วรออีกเจ็ดวันค่อย ฟิง ฟุบเอ๊ะ มันเป็นการทดสอบของนักเรียนโรงเรียนเฟยหยุน พวกคุณจะเข้าไปทำอะไร น่าเสียดายนะที่ประตูถูกปิดลงแล้ว ไม่ว่ายังไงพวกคุณก็เข้าไปไม่ได้ ประตู ฟูดแย่แล้วกัดขวางพวกมันไว้ ฟิง ฟุบฟุบ ตุบ นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ฝีมือนายเหรอ นายน้อยรองสกุลกู้ กู้เหมิง เส้นใหญ่เกินไปแล้วนะ ไม่ใช่ คนของฉันเข้าไปพร้อมกับพวกนักเรียนแล้ว อีกอย่างคนพวกนั้นทำร้ายสามผู้อาวุโสของเราง่ายๆ ฉันจะไปรู้จักคนประเภทนั้นได้ยังไง พวกมันไม่ได้มีเจตนาดีแน่ เด็กพวกนั้นตกในอันตราย ไปแจ้งคุณพ่อให้เตรียมคนไว้พร้อมสกัดกั้นพวกมันไว้ ฉันจะไปดูพวกผู้อาวุโส นี่มันเผ่ามารนี่ แต่เผ่ามารถูกกวาดล้างไปร้อยปีแล้วไม่ใช่เหรอ ชุบชุบสุบทำไมดูเงียบเชียบจัง ตรงนี้เหมือนเราจะไม่เคยมาด้วยซ้ำ เอ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นสถานที่ที่เราเพาะเลี้ยงเจ้าพวกนั้น